คนพระเจ้าเราพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้ายกย่องพระนามของพระองค์ เหนือสถานนมัสการของพระเจ้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่หนึ่งในชีวิตของเรา ขอการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระเจ้าจะเคลื่อนไหวท่ามกลางจิตวิญญาณของเรา ให้เราทั้งหลายได้เปิดใจเปิดปากนมัสการพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ชีวิตทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่ให้ได้รับพระพรพระคุณของพระเจ้า ขอการทรงนำจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เราจะท่องหลักเข้าเชื่อด้วยกันครับในเช้าวันนี้ ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนทิอัสปิลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชนการอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์อาเมน เราจะนมัสการพระเจ้าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเยซู พระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า พระเยซู พระองค์ทรงรักและทรงเอ็นดู เมื่อข้าผิดพลั้งบาป พระองค์อภัยให้ เมื่อข้าหลงทางไกล พระองค์ตามหา บนเส้นทาง อันแสนเปล่าเปลี่ยวและมืดมิดน่ากลัว พระองค์ทรงพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเยซู พระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า พระเยซู พระองค์ทรงรักและทรงเอ็นดู เมื่อข้าผิดพลั้งบาป พระองค์อภัย ให้ เมื่อข้าหลงทางไกล พระองค์ตามหา บนเส้นทาง อันแสนเปล่าเปลี่ยว และมืดมิดน่ากลัว พระองค์ทรงเมื่อข้าผิดพลั้งบาปฮาเลลูยา เมื่อข้าผิดพลั้งบาป พระองค์อภัยให้ เมื่อข้าหลงทางไกล พระองค์ตามหา บนเส้นทาง อันแสนเปล่าเปลี่ยวและมืดมิดน่ากลัว พระองค์ทรงนำเวลานี้ผมอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานสารภาพความผิดบาปของตัวเองต่อพระเจ้า ในขณะที่ดนตรีบรรเลง ให้เรายกเสียงของเราขึ้นสารภาพบาปต่อพระเจ้า หลายครั้งเราอาจจะเผลอพลั้งไป ไม่ได้เจตนา หรือได้เจตนาก็ดีในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าได้ยก บาปออกจากชีวิตของเราเมื่อเราทั้งหลายสารภาพต่อพระเจ้า พระเจ้าขอพระเจ้าได้ให้ชำระความ ผิดบาปของเราให้เราทั้งหลายกลายเป็นคนบริสุทธิ์ จำพระพักตร์ของพระเจ้า ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรง ที่จะช่วยเหลือเรา ในรากขมขื่นในความเกลียดชังที่เรามีอยู่พระเจ้าขอพระเจ้าขจัด ช่วยเราสิ่งเหล่านั้นที่จะชำระให้เราได้หลุดพ้นออกไปจากใจของเรา จากชีวิตของเราพระเจ้าเวลานี้เราไม่ปรารถนาอยากจะให้สิ่งนั้นอยู่ในชีวิตของเราอีกต่อไป พระเจ้าเราปรารถนาที่อยากจะให้พระคุณของพระองค์ความรักของพระเจ้าความบริสุทธิ์ของพระองค์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเราในเช้าวันนี้ทุกคน ที่เข้ามาที่นี่ จะได้รับการชำระ จะได้รับการยกอภัยให้บาปทั้งสิ้นเมื่อเขาร้องทูลต่อพระเจ้าเมื่อเขาพูดกับพระเจ้า พระเจ้าเมื่อเขาสารภาพความผิดบาปของเขาที่มีอยู่ บาปเหล่านั้นจะได้ยกออกไปจากชีวิตเขา บาปเหล่านั้นพระเจ้าจะปลดปล่อยออกไปทั้งสิ้นพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ บนเส้นทาง อันแสนเปล่าเปลี่ยว พระองค์ ทรงนำพระเจ้าสัมผัสฉันวันนี้ พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวัน นี้ พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรง พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ เป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะกล่าวเราเรื่องพระองค์ อยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์ โปรดตรัสจิตใจฉันวันนี้ โปรดตรัสจิตใจฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรง โปรดตรัสจิตใจฉันวันจะเป็นหรือจะตายฮาเลลูยา
จะเป็นหรือจะตายจะหัวเรา หรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าเราเรื่องพระองค์อยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญ พระนามพระองค์ เมื่อทรงสัมผัสฉัน หัวใจฉันร้อนผา เมื่อทรงสัมผัสฉัน เต็มล้นด้วยความกล้าหาญ เมื่อทรงสัมผัสฉัน ชีวิตไม่เหมือนเก่า ฉันต้องการจะกล่าว เรื่องราวความจริงภายใน โปรดเจิมใจฉันให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณโปรดเจิมใจฉัน ทุกวันเมื่อนมัสการ ให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจให้เต็ม ทรงสัมผัสฉัน หัวใจขอพระเจ้าสัมผัสใจเรา ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณของพระองค์เติมเต็มเรา ให้เราทั้งหลายได้รับการเติมเต็มจากพระเจ้า ส่วนใดที่เราทั้งหลายยังขาดอยู่พระเจ้า ขอพระเจ้าเติมเต็มเรา ให้เราได้พบความรักความจริงความหวังในพระองค์ ในเช้าวันนี้ โปรดเจิมใจเรา
โปรดเจิมใจฉันให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณโปรดเจิมใจฉัน ทุกวันเมื่อนมัสการนมัสการ ใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจโปรดเจิมใจฉันฮาเลลูยา ให้เต็มล้นด้วยไฟของพระวิญญาณของพระเจ้า พระเจ้าเจิมเราเจิมเราพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้ ให้เรามีกำลังขึ้นใหม่ ให้เราได้พบสิ่งใหม่ในพระเจ้า ให้เราพบความรักใหม่ ให้เราได้พบความหวังใหม่ให้เราได้พบพระคุณของพระเจ้าในสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ให้พระองค์เป็น ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้
ชิดพระ
ใช่แล้วพระเจ้า เราอยากจะสรรเสริญพระเจ้า เราอยากจะนมัสการพระองค์
สการ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสกา
ให้เราได้พบพระเจ้าของเรา
รขอให้ข้าได้พบ
ให้เราได้ยินเสียงของพระองค์
พระองค์
ให้เราได้มาถึงบัลลังก์การนมัสการพระเจ้า
ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์
ใช่แล้วพระเจ้าสรรเสริญพระองค์
การสรรเสริ ญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ
ขอให้ข้าได้
ให้พระองค์เป็นมิ่ง เป็นเจ้าชีวิต
ของข้า
ของข้า
เราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน
ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์
ฮาเลลูยา
โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้น สุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชี
ขอให้เราได้พบพระเจ้าของเราเป็นส่วนตัวฮาเลลูยาพระเจ้าในเช้าวันนี้ ให้พี่น้องของข้าพระองค์ได้พบพระเจ้าเป็นส่วนตัวของเขา ผ่านการนมัสการในเช้าวันนี้ ให้เขาได้สัมผัสความรักของพระเจ้า ให้เขาได้รับการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาได้รับการรักษาให้หายจากรากขมขื่นจากโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นอยู่พระเจ้าขอพระเจ้าสัมผัสและแตะต้องพี่น้องเหล่านี้ด้วยเถิดพระเจ้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า พระเจ้าขอพระองค์ทรงเปิดตาใจเรา ขอพระเจ้าเปิดหูฝ่ายวิญญาณของเรา ให้เราได้สัมผัสและให้เราเข้าใจถึงความจริงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ เพื่อพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นโคมส่องเท้า เพื่อพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ให้เราได้ล้มลงในความบาปอีกต่อไป ให้พระวจนะของพระเจ้าได้เสริมส่งเราให้เราทั้งหลายได้เข้มแข็งขึ้นในฝ่ายพระวิญญาณ พระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดนำเราให้เราทั้งหลายได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ถึงพระเมตตาของพระองค์ถึงจุดประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อเราที่พระองค์ทรงรักและเรียกเราให้ทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ในเช้าวันนี้ พระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงอวยพระพรพระวจนะของพระองค์ ที่จะเป็นจริงและสำเร็จในชีวิตของเราในเช้าวันนี้ขอพระองค์อวยพรทุกสิ่งที่เราทำร่วมกันตลอดทั้งวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอที่ประชุมนั่งลงครับ โอกาสต่อไปเราจะมีโอกาสได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับเชิญครับอาจารย์จำเริญบุรีนอกนะครับ